เป็นหัวชาร์จที่ไม่ใหญ่มากเท่าไหร่ เป็นหัวชาร์จ PD ไฟเข้า หนึ่งร้อยถึงสองร้อยสี่สิบ โวลต์ ไฟที่ไม่เรียบประมาณ หนึ่งร้อยห้า มิลลิโวลต์ ก็แสดงว่าหัวชาร์จนี่เป็นหัวชาร์จที่พอใช้งานได้ ผมจะลองต่อโหลดไปสัก สอง แอมป์ สัญญาณที่ สองจุดห้า microsec ที่เป็นเขียวๆนี่หมายความว่าสามารถชาร์จได้ครับ ทดสอบที่ เก้า โวลต์ สองจุดเจ็ดเจ็ด แอมป์ หรือ ยี่สิบห้า วัตต์ สูงสุดผ่านไป สาม ชั่วโมง ยี่สิบห้า วัตต์ สูงสุดเท่าเดิม ซัมซุงที่มาทดสอบนี้จะไม่มี PD ผมจะลองดูว่าจะทำได้สูงสุดกี่โวลต์ครับ ถ้าไม่ใช่ PD จะทำได้สูงสุดที่ เก้า โวลต์ครับ ตอนนี้ผมจะลองใช้โทรศัพท์ Xiaomi ไม่ได้ขึ้นว่าชาร์จด่วน ชาร์จไปได้ที่ ห้า โวลต์ ก็จะกลายเป็นการชาร์จช้าทันทีครับ สรุปถ้าอุปกรณ์ที่มาชาร์จด้วยไม่ใช่ PD มันก็จะกลายเป็นชาร์จช้าทันที ยกเว้นถ้าเป็นของซัมซุงด้วยกัน ก็จะชาร์จได้สูงสุดที่ เก้า โวลต์